ที่มาถ่าย
อ้าวนี่ไอ้แท็กเลย
ตอน นี่ไงให้ปิงไง
เออแท็ก
ปิงจะถ่ายเดี๋ยวผมพากหรือว่าปิงจะพากเดี๋ยวผมถ่าย
นี่แท็ก ไอ้แท็กไอ้แท็กทำได้แล้ว อย่าเลย
เอาอย่าเลยอ่ะ
อ๋อมันก็น่ามี
กินคำนี้
วันนั้น
หรือว่าปิงจะพากหรือปิงจะถ่าย หรือจะทั้งภาคทั้งถ่ายปิงก็ถ่ายดิ
พอดีเลยปวดขี้พอดีไปถ่ายก่อน
เฮ้ยนี่ไงพากไปด้วยนะแล้วถ่ายไปด้วยเออ
เออแล้วก็ถ่ายไปด้วย
แล้วก็พูดใส่กล้องไป
มันมากแบบเต็งเลยนะ
ไม่ไม่พูดใส่กล้องไปไงฮะแล้วไปเปิดดูเอง
เอามาเอามาเอามามา
เชี่ยแม่งเลี้ยงบอลคุยเลยวะ
เฮ้ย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 มึงเกรงใจหน่อยเฮ้ย
โอ้ย นี่ แต่หลังวิชาโดยเจ็ดภาคภาค
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเมื่อย
ลุกเสีย
เอาเกมในครึ่งหลังแล้วตอนนี้กลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อครับในครึ่งเวลาแรกครับเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมระหว่างเพื่อนอัสสัมกับแสงหิรัญครับ
บอกแล้วอย่ายิงขวายิงซ้ายซ้ายคนมายุ ขาซ้ายเข้า
ตัดขาซ้ายทิ้งไปเลยตัดขาขวาทิ้งไปเลยเนี่ย สมาธิ
ตามอูยิงลูกนี้รับมาจังหวะยิงไกลครับวันนี้อันตรายครับ
โดนลูกรักประชาธิปไตย
โอ้โห
อะไรล่ะ
ไอ้แถวตามพยา
อ่าไหลทะลุช่องมาบิ๊กจับ บิ๊กอีกครั้งหนึ่งไม่ดีตอนนี้ขึ้นที่บอลครับ ไหลออกมากิ๊ก อ่าขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เกอร์ นี่ตัวผู้เล่นอีกแทบจะเกือบจะชุดเดิมเปลี่ยนแค่คนเดียวคือทางด้านจ๊อบครับลงมาแทนเล็กครับเล่นเป็นศูนย์หน้าเหลือจ๊อบ ถอยกิ๊กลงมาเล่นต่ำกว่าเดิมครับสำหรับแสงจันทร์เอาให้มาจ๊อบโอ้โหจับบอลไม่ดีครับลูกนี้แล้วเจ็บเลยครับ โอ้โหจังหวะเคลียร์บอลไปครับโอเติ้ลครับน่าจะเป็นมือครับ จังหวะเคลียร์บอลเนี่ยเท้าเหมือนจะไปโซโล่มือไปโดนครับ จ๊อบนี่ก็ไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้แย่อะไรเข้ามามากแต่ว่า ทักอาจจะทักหลบไม่ทันครับเมื่อสักครู่ครับ โอ้คราวนี้แถวสองอันตรายกว่าเดิมแน่ครับสำหรับแสงหิรัญครับการที่เอากิ๊กถอยลงมาต่ำแบบนี้เป้าหมายชัดเจนครับพวกเขาจะให้กิ๊กมาสองแถวสองครับ นี่ครับก่อนหน้านี้โอกาสจะจ่ายยังไม่ค่อยมีหนึ่งๆครับกิ๊กครับ เกมนี้ยังยิงไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องดูว่าการปรับหมากของทางด้านแสงหิรัญในครึ่งเวลาหลังครับพวกเขาจะทำได้ดีขนาดไหนครับส่วนทางด้านเมื่อสามนี่ก็ถือว่าเป็นชุดเดิมครับ วันนี้มีตัวผู้เล่นมาไม่มากครับจำกัดเหมือนกันนะตัวผู้เล่น
ทายากเยอะ
โอ้เกอร์จับบอลไม่ค่อยดีครับจังหวะนี้ยาวไปนิดนึงครับวันนี้การจับบอลยาวจะเห็นกันได้บ่อยเลยครับ บิ๊ก ไหลทะลุช่องมาเกอร์ ให้ต่อมาแล้วกิ๊กยิงโอ้โหนี่ครับ มีโอกาสไม่มากพยายามสร้างสรรค์โอกาสให้ตัวเองครับกิ๊ก อันตรายครับเข้ากรอบเขตโทษแบบนี้ครับ บิ๊กโมไม่ค่อยดีบังให้บิ๊กเล่นได้ด้วยครับเพื่อนอาสาม ไปต่อไม่ดีจังหวะนี้แล้วจะสวนกลับขึ้นทางซ้ายครับกิ๊กเข้าซ้ายแล้วยิงยัดลูกนี้โอ้โหไม่เข้าด้านข้างตะข่ายครับโอ้ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับกิ๊ก นี่ครับกองกลางนี่จะปล่อยไม่ได้เหมือนกันครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับอันตรายแทบทุกคนครับสำหรับแสงหิรัญครับตั้ม บิ๊กแล้วก็กิ๊กครับสามประสานครับนี่ตอนนี้มาเปลี่ยนมาใช้แผนสามประสานตรงกลางครับ
มันบอกตอนแรกผมจะบอกว่าผมไม่ได้จ่ายตังค์ผมเลยไปจ่ายมาพันสาม
เตะมุมของทางด้านเพื่อนอัสสัมครับ
ร้องไห้นั่งที่
เปิดยาวขึ้นมาโมงเช็ดแล้วไม่ลงกรอบจังหวะสุดท้ายอ่า ถือว่าก็มีโอกาสเหมือนกันครับเมื่อสักครู่ว่าเปิดยาว
เฮ้ยถึงตัวไหนถึงตัว
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
เล่นไม่เก่งแต่พูดเยอะไว้ก่อนแต่ดูวุ่นเนี่ย
จ๊อบโอ้ยให้ไม่ดีแต่ว่าจังหวะสองยังได้อยู่ตั้มชิปมาทางขวาจ๊อบจับมาลูกนี้ โอ้จิ้มที่บอลครับอ้ำ โอ้โหแล้วทำท่าเหมือนเจ็บเลยครับอ้ำ บิ๊กไปทุ่มเองเลยครับจังหวะนี้ โอ้แล้วเหมือนเจ็บครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เนี่ยโดนเฉียวเฉียวแต่ว่า จ๊อบ บังแล้วพลิกเข้าในปั๊มที่บอลจังหวะสุดท้าย โอ้ไม่ฟาวครับแล้วขึ้นมาทางซ้ายบิ๊กปาดเข้าในมาจังหวะนี้เปลี่ยนแกนบอล ยังได้อยู่บิ๊ก จาก โอ้แล้วเข้าบอลช้าเกินไปครับบีมครับจังหวะนี้ครับออกบอลไปแล้วครับ แต่ทั้งคู่ก็ถือว่านี่ยังเป็นตัวอย่างที่ดีครับจังหวะกระทบกระทั่งกันในเกมครับรู้จักขอโทษกันนี่เป็นน้ำใจนักกีฬาครับ ในเกมก็สู้กันเต็มที่ครับแต่ว่าเมื่อมีผู้เล่นบาดเจ็บครับก็รู้จักขอโทษกันนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับ เอามาดูฟรีคิกครับอันตรายทีเดียวจังหวะนี้ของเพื่อนอัดสามกำแพงใช้ถึงสี่ครับ อ่า ไหลครับแล้วยังไงครับยิงเสาแรกไม่ผ่าน ปั๊มบอลแล้วแหมฟาวครับจังหวะเปิดปุ่มเข้ามาครับ เล่นลูกสูตรอีกแล้วสำหรับเพื่อนอัดสามเกมนี้นี่ถือว่าลองเล่นลูกสูตรกับลูกฟรีคิกหลายครั้งแล้วครับ ขอสั้นๆมาบิ๊ก ตั้ม มองข้างหน้าอยู่ว่าเปิดยาวครับแล้วผู้รักษาประตูออกมาเอ้าแล้วลูกนี้โอ้โหเติ้ลครับยังเตะทิ้งออกมาได้ไม่ปล่อยครับจังหวะเมื่อสักครู่ผู้รักษาประตูออกมาบอกให้ปล่อยครับ เติ้ลไม่ไว้ใจครับลูกนี้ครับเล่นเองครับแล้วไปชนกันเอง ยังได้อยู่ตั้มตั้งป้อมยิงไม่ตรงกรอบโอ้เนี่ยยิงไกลวันนี้เป้าหมายยังไม่เข้าเป้าครับตั้ม ลงมาแทนในส่วนของพี่ตั้มครับวันนี้ครับในแผงมิดฟิลด์ครับ แต่ว่ายังทำผลงานได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ ดูกิ๊กเปลี่ยนฝั่งมาบ้างสลับกับบิ๊กครับตอนนี้ต้อง ต้องช่วยกันเล่นเอาแล้วดูดักได้จังหวะนี้สวยครับขึ้นมาทางขวาตั้มตัดเข้าในมา เปลี่ยนการทางซ้ายครับบีม ขยับจะยิงอยู่ยังไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เกอร์ บีม บิ๊ก ยังได้อยู่ครับทางด้านขวาครับบิ๊กไปเก็บบอลกลับมา ให้แล้วไปต่อกิ๊ก หันหลังให้ประตูอยู่ครับกิ๊กย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เกอร์ ซ้ายสุดบีม ให้ทะลุมาตั้ม โอ้โหดูครับต่อบอลกันเซตนี้ยิงไกลไม่ตรงกรอบอีกครับ วันนี้ไม่เหมือนวันนั้นครับต้องบอกอย่างนั้นครับฝนตกมาเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าการ control บอลคนละเรื่องครับ ไม่มีใครไปซ้อมตอนฝนตกอยู่แล้วครับ โอ้แล้วลูกนี้ฟาวอีกครับ โอ้วันนี้จริงๆจังหวะลื่นถลายเนี่ยมีเกิดขึ้นกันบ่อยครับก็แบบนี้ต้องฟังผู้ตัดสินครับอยู่ที่ดุลพินิจครับแต่ละจังหวะ โอ้โหแล้วคราวนี้ เป็นฟรีคิกครับระยะอาจจะไกลไปหน่อยครับแต่เดี๋ยวต้องดูครับ ก่อนหน้านี้มีลูกสูบไปสองสามครั้งแต่ว่าไม่ได้ประตูครับสำหรับเพื่อนสาม เตะทิ้งออกมาได้จังหวะสองบอลยิงสวนอีกทีเตะทิ้งออกมาตั้มอยู่ที่บอลครับ แล้วชิปมาอาร์เติ้ลว่ามงได้ครับบอลให้โอ้แล้วล่วงครับตอนนี้ดูครับจี้เข้าหาไหลทางขวาบิ๊ก ตัดเข้าในแล้วปูย้อนหลังเพื่อนอีกครับว่าไม่มีตัววิ่งเข้าไปชาร์จครับ ยังได้เป็นลูกทุ่งแล้วสำหรับเพื่อนสามครับจังหวะนี้ โอ้โหนี่ต้องบอกว่ากองหลังนี่จะเหม่อไม่ได้เลยเกมทั้งคู่เร็วจริงๆครับโดยเฉพาะจังหวะ counter attack ครับ เอ้าบิ๊กยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟยิงสวนปากทิ้งโอ้โหนี่ super save สองครั้งติดต่อผู้รักษาประตูนี่ครับแสงหิรัญ โอ้โหยังมีตำแหน่งผู้รักษาประตูครับโอ้แล้วจังหวะนี้จะสวนกลับแล้วแสงหิรัญไหลทางซ้ายทันหรือเปล่าตั้มหลบไม่พ้นครับโอ้โหแต่ว่าโดนชนครับ โอ้โดนบอลด้วยจะไปโดนคนด้วยจังหวะนี้ผู้ตัดสินเลือกที่จะให้ฟาวล์กับแสงหิรัญครับโอ้โหเอาละครับมีจังหวะฟรีคิกครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของแสงหิรัญครับตั้มกับกิ๊กครับอยู่ที่บอลสองคนยิงได้ทั้งคู่ครับซ้ายขวาเลยครับตั้มขวากิ๊กซ้ายครับ เปลี่ยนตัวอีกคนตอนนี้ส่งวิทย์ลงมาครับ ฟรีคิกตั้มยิงเองไม่ผ่านกำแพงครับจังหวะสอง บังอยู่โอ้โหดูว่าขึ้นหน้าลำบากให้มาตรงกลาง บีมตั้งยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
โอกาสโอกาสมันของท่าน
เปิดยาวขึ้นหน้ามาเป้าหมายที่บิ๊กโมงเช็ดแล้วแม่บอลมันเบาแล้วก็รับสบายครับ เล่นเร็วมาบิ๊ก ปาดเข้าในแล้วดูว่าจะไหลผ่านมาผู้ตัดสู้โอ้โหออกมาเล่นที่บอลครับคว้าเหนียวแน่นหนึบเลยครับ บิ๊กกระโดดโอ้บอลมาตกใส่หลังครับไม่ดีครับจังหวะนี้ดักกลับมาได้จะสวนกลับ
มา
มาแล้ว
ฮัลโหลพี่ออกออกมาได้ปะ
ไม่มา ไม่มาก็หาที่แต่
เออออกมาได้ไหมอยู่ไหนเนี่ย อ่าได้ยินเปล่า
ให้มาตั้ม
แล้วบอก อยู่ไหนอยู่ไหน
ไว้ไว้นัดเจอโลกันไหนแล้วก็เรื่อง
ไหลมาสวยกิ๊กเข้าขวาโอ้โหนี่ก็ต้องยิงครับ เนี่ยเหลี่ยมมันบังคับต้องยิงครับเมื่อสักครู่
อ๋อโอเคโอเค
กระโดดมาตั้มตัดเข้าในมาแล้วโอ้โหเติ้ลต้องเตะทิ้งนะจังหวะนี้แม่ไปบังให้เพื่อนแล้วเตะทิ้งขึ้นมา
มาแล้วเนี่ยเหรอ
อะไร ไหนอ่ะ
จุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
มีใครอยู่บ้าน บอกเขา เออไม่ว่างมั้ง
บิ๊ก ให้แล้วไปต่อกิ๊กเข้าซ้ายลูกนี้ยิงปัดทิ้งโอ้โห ว้านี่ครับเข้าซ้ายเมื่อไหร่นี่อันตรายทุกครั้งครับ
เขาไปขับรถเนี่ยเหรอ
ไปยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครครับเพื่อนสาม
ขับรถอะไรแท็กซี่เหรอ
บีมฝากออกมาทางซ้าย
ไม่มีคนขับลุงก็เลยเอาไปขับ
เปลี่ยนแกนขึ้นทางขวาบีม เอาแล้วจังหวะนี้ยังได้อยู่บีมมาเองหรือเปล่าครับบีมคนเดียวเจอสองเปิดไม่ผ่านแล้วจังหวะนี้ไปคล้องบอลกลับมาอ่าโดนดึงอยู่ผู้ตัดสินให้ฟาวเล่นเร็วทันทีครับบิ๊ก แต่แล้วจะไปต่อแต่ผู้ตัดสินครับให้ย้อนกลับมาหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่ บอลไม่ตรงจุดครับโอ้โหบิ๊กนี่บอกว่า ทำไมไม่ปล่อยเล่นต่อแต่ว่านี่ครับบอลบอลมันไม่ตรงจุดมันก็เล่นเร็วไม่ได้ครับ เปลี่ยนขึ้นทางขวาเอาแล้วบิ๊ก แบ็กตองลุยครับบิ๊กครับไม่แต่ว่าจังหวะนี้เปิดไม่ผ่านจ๊อบครับ ทุ่มยาวขึ้นมาไม่มีใครครับดักกลับมาได้แล้วแสงหิรัญบอลอยู่ที่เกอร์ มองข้างหน้าอยู่ครับยังไม่มีใครขยับขอสั้นๆมากิ๊กถอยลงมาต่ำเหลือเกินครับ เนี่ยกิ๊กถือว่าถ้าถอยลงมาต่ำมากๆนี่บอลก็ไม่ค่อยอันตรายครับ โอ้เตะทิ้งออกมาเลยครับ
ไม่อยากโดนคนเดียว โดนหัวตายแล้ว ว่ะ ที่ม้วนไงที่ม้วน
ไม่เอาแล้ว
ฮะ เป็นไรไม่ไหวอะ ใช่เหรอ
เชื้อราเชื้อรา
เปิดยาวขึ้นมาจังหวะนี้โมงแล้วจังหวะสุดท้ายบังกันอยู่
กินไม่เหนียวกูอีกตรงนี้
ไหลมาตั้มยิงโอ้โห
เสียดายเว้ย
ไม่ตรงกรอบเลยครับเสาสองมีจ็อบอยู่ครับไปตัดสินใจยิงเองครับลูกนี้ ไม่ได้ครับไม่ได้ไปแล้ว ต้องมีสมาธิอยู่ในเกมครับมาจะไปหงุดหงิดกับคำตัดสินไม่ได้ครับ ทางเตะจากปากประตูครับ ให้มาตรงกลางเอาจับบอลไม่ดีครับจังหวะนี้ โอ้ต้องมีสมาธิครับเกมแบบนี้ครับเจอเกมสวนกลับหลายๆครั้งนี่ต้องระวังเลยครับสำหรับทางด้านเพื่อนอัสสัมครับ จังหวะนี้บอลออกข้างไปก่อนครับ เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับของเพื่อนอัสสัม ทุ่มยัดเข้ามาแอร์ บางอยู่แล้วจะไปทางแคบบิ๊ก โอ้โหติดเซฟแล้วยิง โอ้ยเหลือเชื่อครับจังหวะนี้ผู้รักษาประตูอยู่นี่ครับ โอ้ยถ้าเกมนี้จบด้วยผลแบบนี้หรือว่าแสงหิรัญชนะนี่ต้องยกเครดิตให้ผู้รักษาประตูครับ โอ้ได้เซฟสองสามครั้งสี่ห้าครั้งจ่าๆครับ โอ้นี่ได้เยี่ยมสักครู่ยิงสูงกว่านี้หน่อยเอามีโอกาสเสร็จสูงครับโอ้ไปปีบล็อกแล้วลูกนี้ทำได้ดีครับผู้รักษาประตูเหลือเชื่อครับ โอกาสเข้าผมมีแทบจะโอ้โหต้องบอกว่า มากทีเดียวเมื่อสักครู่ครับแต่ว่าไม่ได้ครับแล้วชิปมากิ๊กเข้าซ้ายหลบไม่ผ่านเติ้ลครับ โอ้โห นี่ครับ ไม่ได้ครับสองสามครั้งครับ เพื่อนละสามโอ้โหโอกาสชัดเจนกว่าครับเมื่อสักครู่ครับ ทุ่มยัดขึ้นมาตั้ม แย่ที่บอลครับ บิ๊กแอร์เอาแล้วลูกนี้หลุดขึ้นมาสวยครับสองสามคนแอร์ตัดแล้วหลบหรือเปล่าไหลไม่ผ่านจังหวะสองยังไปตามเอาบอลกลับมาทีแล้วเสียบอลครับโดนลุมสามคนกิดบอลกลับมาได้แล้วฟาวครับ จะมีเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับ โอ้ถอดอ้ำออกครับ เราส่งบอลลงครับตอนนี้สำหรับเพื่อนอัสสัม เพาะเล่นสั้นครับบีม มองข้างหน้าอยู่ ยิงกะโอ้ยเนี่ยวันนี้เท้าลื่นแล้วยิงแต่ละคน ไม่ดีครับ สาดยาวขึ้นมาตอนนี้อยู่ในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ โอ้บอลออกไปก่อนแล้ว โอ้ตอนนี้อยู่ในต้องบอกว่า เวลาในห้านาทีสุดท้ายครับแล้วจังหวะนี้โอ้ ใครจะออกครับ เอาเล็กลงมาตอนนี้ถอดบีมออกครับเปลี่ยนแบ็คครับ จะเปลี่ยนตัวด้วยครับจะเปลี่ยนตัวด้วยข้างสนามครับ เอาแล้วถอดแอร์ออกครับตอนนี้ก็น่าจะไม่ไหวครับ ฟรีคิกอ้ำตดโอ้ย วันนี้ จังหวะบอลแบบเสาสองแต่ละทีนี่ ต้องบอกว่าโอ้พอรองเท้ามันลื่นบอลก็ลื่นด้วยไปกันใหญ่เลยครับตอนนี้ ขึ้นมาทางขวาแล้วจ๊อบกลับมาเล่นเป็นวิงแบ็กด้านขวาครับตำแหน่งถือว่า ทำได้ดีในหลายๆเกมครับ ดักกลับมาได้บิ๊กคนเดียวดีเลยรอเพื่อนอยู่ไม่มีใครเติมครับอ้ำ ดีดไม่ผ่าน บอลเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับต้องมีสมาธิครับตอนนี้ครับนะพลาดไม่ได้แล้วครับครับเวลาจากต่อจากนี้ครับ ถ้าใครพลาดโอกาสเสียประตูมีสูงทันทีครับ แล้วก็โอกาสที่จะไม่มีแต้มออกจากสนามนี่มีเยอะครับถ้าใครพลาดเวลานี้ครับ โอ้โหโอกาสแก้ตัวมีน้อยครับแต่ตอนนี้ยังเสมออยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมระหว่างเพื่อนอัสสัมกับแสงหิรัญครับ บอลเลนสั้นเกมในคู่ต่อไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับระหว่างรีเทิร์นกับดาร์กฮอสครับจะลงทำการแข่งขันในคู่ถัดไปครับเตรียมตัวได้เลยครับ ขอย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เล็ก โอ้เพื่อนเชียร์ให้ยิงไกลอยู่ครับเล็กนี่ก็ยิงไกลได้เหมือนกันครับ เปลี่ยนทางขวาเกอร์ ย้อนกลับมาเล็กอีกครั้งหนึ่ง บิ๊ก โอ้โหโดนลุมสองสามคนเอ้าแล้วหันมาเจอบอลตัวนี้ โอ้โหยังไม่ได้ครับโอ้ที่เติ้ลครับพุ่งสไลด์สุดตัวครับนี่ครับผู้กองหลังจอมทุ่มเทคนครับ
มีแสบ มี
ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ
มีสนับมือใส่ได้ปะ แต่ที่มาเขาเอาไปแล้วอ่ะ ไม่มี แต่ที่มัดยังไม่มาเลย เออ เพื่อนโอใส่เสื้ออะไรเนี่ย ไอ้ตังเหรอ เสื้อมา เหรอ เสื้อสุดเลย
ทุ่มไกลมา รับเข้าซองจะเล่นเร็วไม่ได้ด้วยครับ โอ้โหดู ติดหมดเลยโอ้โหแล้วทุ่มไกลจังหวะนี้บิ๊กมงโอ้โหแต่ว่าไม่ตรงขอบครับว่าจะทุ่มได้ไกลจริงๆครับจังหวะการทุ่มบอลยาวครับของผู้ต่อสู้ เวลาเหลือไม่มากครับ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับตอนนี้ลูกเกมของทั้งสองทีม คืนทางขวาตั้มเอาแต่งเข้าขวาลูกนี้ยิงโอ้ยยังไม่ตรงกรอบครับวันนี้นี่คำเป้าไม่เจอทักประตูครับโอ้ตรงกรอบยังยากเลยครับ โอ้การยิงบอลวันนี้ถ้าใครไปยิงแบบเปิดหน้าเท้าเยอะๆนี่โอ้โหต้องบอกว่าโอกาสที่จะข้ามคานมีสูงจริงๆครับ โอ้โหแล้วบอลพักอกหลุดมาหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหยังเป็นเกิด ดักขึ้นมาได้แล้วจะสวนกลับก็แสงนันขึ้นมาซ้ายครับเล็ก โอ้แล้วฟาวล์ครับจังหวะนี้ครับ โอ้แล้วมาเสียฟาวล์ตรงนี้นี่ระยะอันตรายเลยครับ โอ้โห
ไม่ใส่มันไม่เป็นไรหรอกพี่เป็นไรเปล่า
อ่ากิ๊กขอบ้างหรือเปล่าครับก่อนหน้านี้เป็นตั้มไปครับหรือจะมีลูกสูตรครับดูครับยืนอยู่สองคน
ไปยิ้มพวกนี้อะไรวะ
กำแพงสามเลยลูกสูตรไหลมาจังหวะนี้ตั้มยิงแล้วเอ้าบอลฉลับมาจังหวะสุดท้ายยิงอีกทีหนึ่งไม่ว่ะโอ้โหไม่ได้ครับ นี่ครับลูกสูตร ทำได้ดีจริงๆครับโอ้แล้วจุกเลยครับบอลโอ้โหเมื่อสักครู่นี้น่าจะโดนเข้าไปเต็มๆครับ โอ้จุดนี้นี่ใครโดนก็ต้องน็อกครับ โอ้แต่ว่านี่ครับโอ้นี่ผู้เล่นคนละทีมครับไปดัดหลังให้นี่เป็นโอ้ถือว่าภาพที่ต้องบอกว่านี่สปิริตนักกีฬาครับจ๊อบ ทางทีมงานต้องขอบคุณเลยครับจังหวะกระทบกระทั่งกันครับในสนามรู้จักขอโทษกันแล้วก็ไปช่วยกันแบบนี้ครับ เตะมุม โหม่งแล้วเตะเอาบอลไม่ไปไหนครับจังหวะนี้มงทิ้งออกมาได้ แถวสองก็มงเช็ดออกมาทางซ้ายเล็ก โอ้ยยิงไกลวันนี้ครับไม่ไม่ตรงกรอบเลยแล้วทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้โอกาสที่จะแบ่งแต้มในตอนนี้มีแล้วครับ เปิดยาวอีกครั้งหนึ่งเกอร์ พอออกมาทางขวาจ๊อบเอา จังหวะนี้เกือบไม่ดีครับตั้มเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้าย เล็ก โอ้โหนี่ครับว่ายังตรงกรอบครับตอนนี้เวลาเหลือไม่มากครับตอนนี้ดูครับต้องไม่พลาดแล้วครับทั้งสองทีมถ้าใครพลาดโอกาสเสร็จมีสูงครับ ตั้ม วนหลอกอยู่ยังครองบอลไว้กับตัวตั้ม ไม่ผ่านอ้ำ เอาแล้วบังไม่ดีจังหวะนี้ ให้มาบิ๊กเอาจ่ายบอลไม่ผ่านครับบิ๊กวิ่งขึ้นมาทางซ้าย บังแล้วไปต่อจังหวะสุดท้ายโอ้โหโดนลุมสอง แล้วผู้ตัดสินให้กับเพื่อนอัดสามจะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ จะมีการเปลี่ยนตัวโอ้เอาแอร์ลงมาครับ โอ้นี่แล้วมาได้ฟรีคิกระยะนี้เอาแล้วจะลงมายิงหรือเปล่า
นี่เป็นคนทหารมา ถามก่อน ทีมคอบอ คอบอรุ่นสอง
มาครับโอ้โหนี่ดูครับช่วงเวลาบีบหัวใจครับช่วงนี้ครับ ฟรีคิกของเพื่อนสามครับอ่า ชิปเอ้าบอลฉลับมาจังหวะสอง วิทย์ปั๊มบอลกันอยู่บอล ไม่เคลียร์ครับลูกนี้ดูครับเราเสียบอลขึ้นมาทางซ้ายปาดมาจับเน่งๆหลบผู้รักษาประตูแล้วจังหวะนี้ยิง โอ้โห เรียบร้อยครับแสงหิรัญครับมาได้ประตูในช่วงทดเจ็บบอลเนี่ย นี่ยังไม่ยอมเคลียร์ลูกมาสักครู่ครับไปเล่นโอ้โหแล้วลื่นด้วยนิดหนึ่งแล้วดูครับ โอ้พลาดตอนนี้นี่โอกาสเสร็จต้องบอกว่าโอ้ยากแล้วครับ
ใครยิงใครยิงใครยิง
ดูตามแล้วกัน
ดูทันผมดูไม่ทันอีก ไอ้คนพลาดกูไม่ทันให้จบเลยเนี่ย
อย่างได้ไปลูกทุ่มครับ
มึงรู้ว่าเบอร์เนี้ยในยุโรป
บิ๊ก
เบอร์อะไร
บางอยู่
ตรงกลางอ่ะ
ทันแลบออกหลังครับ ออกเป็นตั้งเตะจากประตูขึ้นมาครับ
เฮ้ยแดงเขามาชุดใหม่นะเว้ย เขามาชุดใหม่นะ เล่นดีไหม ดีแล้ว ผมที่ไปกับชุดนี้
เปิดยัดขึ้นมาลูกนี้ โอ้เล่นยากครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ
นี่ได้
ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามครับ
เปลี่ยนชุดเลย